สวัสดีค่ะ แฟนๆป้าหยิบพาตะลุยทุกท่าน วันนี้หยินแจ๋ก็จะมาเล่าต่อ พิธีอำลาสวนดอกไม้ฉุดฟ้าแหยน ในตอนที่แล้วหยินแจ๋ก็ได้เล่าในเรื่องของพิธีการไปแล้วสำหรับตอนนี้ก็จะขอขยายความตรงที่ว่าทำไมเด็กในพิธีจึงต้องใส่รองเท้าแตะสีแดงและกินหัวไก่เป็นอันดับแรก เรื่องก็มีอยู่ว่าในสมัยราชวงศ์หมิงหลินต้าชินในสมัยเด็กไม่มีเงินซื้อรองเท้านักเรียน จึงใส่รองเท้าแตะสีแดง ไปโรงเรียน มีอยู่วันหนึ่งขณะที่เดินกลับบ้านก็ได้พบชายชราผู้หนึ่งอุ้มไก่ตัวผู้ ด้านข้างของชายชราก็จะมีกระดาษสีแดงสองแผ่นแขวนอยู่ กระดาษสีแดงสองแผ่นนี้เราจะเรียกว่าตุ้ยเหลียนค่ะตุ้ยเหลียนแผ่นที่หนึ่งของชายชราก็จะเขียนว่า งอนบนหัวไก่คึกคะนอง หิวแก๊แถวส่องกี้ หิวแก๊คือไก่คึกคะนอง แถวส่อง คือบนหัว กี้ก็คือหงอน ในนี้ก็จะเป็นหงอนไก่ ส่วนอีกแผ่นหนึ่งยังว่างอยู่ ชายชรากล่าวว่าผู้ใดสามารถต่อกรนี้เป็นที่พอใจก็จะให้ ไก่ตัวผู้ตัวนี้ไปเป็นรางวัล หลินต้าชินก็ครุ่นคิดอยู่สักครู่ ก็ ต่อกรไปว่า เคราใต้คางแพะเชื่องสงบ ผินหยองฮั้มฮ้าซี ผินหยองคือแพะเชื่องสงบ ฮั้มฮ้าคือคาง สมัยเด็กแม่เราจะพูดว่าหาหามอันเดียวกันนั่นแหละค่ะ ส่วนซีก็คือหนวดเขา ชายชราพอใจในคำกรอันนี้จึงมอบไก่ตัวผู้ให้เป็นรางวัลให้หลินต้าชิน เมื่อถึงบ้าน พ่อของหลินต้าชินก็จับไก่ตัวนั้นต้ม แล้วสับหัวไก่ให้หลินต้าชินกินเป็นรางวัล การต่อมาหลินต้าชิน สอบได้จอหงวน และเป็นบัณฑิตของราชสำนัก จึงทำให้ ต่อต่อมาคนจึงนิยมให้เด็กในพิธีใส่รองเท้าแตะสีแดงและกินหัวไก่เป็นอันดับแรก ยินแจ๋ขออธิบายเพิ่มเติมเรื่องของกระดาษสีแดงสองแผ่นที่เรียกว่าตุ้ยเหลียน อักษรจีนที่เขียนในตุ้ยเหลียน ก็คือบทประพันธ์ประเภทหนึ่งของจีนที่มีความหมายสอดคล้องกันทั้งสองประโยค จำนวนตัวอักษรของตุ้ยเหลียนจะมีตั้งแต่หนึ่งตัวสองตัวขึ้นไป ที่พบมากที่สุดเท่าที่ทราบจะมีถึงหนึ่งร้อยแปดสิบตัว แต่ที่นิยมมากที่สุดจะเป็นห้าตัวและเจ็ดตัว ตุ้ยเหลียนประโยคแรกเราจะเรียกว่าสองเหรียญ ส่องที่แปลว่าบนค่ะ ส่วนประโยคที่สองเราจะเรียกว่าฮาเหลียน ฮาที่แปลว่าล่าง แล้วทำไมถึงนิยมอักษร ห้า ตัวและ เจ็ด ตัว นั่นเป็นเพราะว่าในวัฒนธรรมจีน ถือว่าโลกเรานี้ดำรงอยู่ได้ด้วยความสมดุลของพลังหยินและหยาง เนื่องจากตุ้ยเหลียนมีสองประโยค เลขสองเป็นเลขคู่จึงถือเป็นเลขหยิน ดังนั้นเลขห้าเลขเจ็ดเป็นเลขคี่จึงถือเป็นเลขหยาง เมื่ออยู่รวมกันจึงก่อให้เกิดความสมดุลของพลังหยินและหยาง และนี่คือรายละเอียดคร่าวๆของตุ้ยเหลียน วันนี้หยินแจ๋ขอจบฉุดฟ้าแหยนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ